สวัสดีครับ ประมูลงูหลามงูเหลือมรอบวันพฤหัสที่สอง ธันวาคมครับ นี่อยู่คนเดียว ถ่ายเอง จับงูมาวางไว้เอง ตอนแรกว่าจะไม่ลงคลิปแล้ว แต่อยากให้เห็นตัวจริงกันเลยที่เราจะประมูลวันนี้ในกลุ่มไลน์ครับ ตัวแรก งูหลาม Hypo เพศเมียครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ยีนเด่นของงูหลามมี super form เป็น ลูซี่ ตัวที่สองนะครับ เป็น งู เหลือมแพลตินัมครับ แพลตินัมเดี่ยวๆ ไม่มีอะไรผสมเลย ใช้ทำงูขาวเช่นเดียวกันครับ เป็นขาวตาดำ ตัวที่สาม งูหลามของเราอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นแกรนิต มีเชื้อ het albino ด้วยนะครับ ก็เอาไว้ทำงูหลามทองได้ ผ่านไป ตัวที่สี่ มีคนขอมา ขอว่าบีนขอ Tiger Blonde เพศผู้ปี สองพันยี่สิบ เราจัดตัวนี้มาครับ คุณสมบัติตรงตามคำขอทุกประการ บลอนก็สีเข้มที่สุดในสายเหลือม albino แล้วนะครับ คือยิ่งโตเขาจะยิ่งเข้ม นี่ ต่อไปงูเหลือมสามยีน ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพศเมียครับ Tiger Motley Citron Tiger เส้นตรง Motley ลายด้านข้างหายไปนะครับ แล้วก็ให้วงผสมกับ Tiger ก็จะกลายเป็น วงยาวๆตลอดทั้งตัวครับ Citron เป็น อะไรเอาไว้ทำไทเทเนียมนะครับ และตัวสุดท้ายไฮไลท์ของรอบนี้ ตัว rare อีกหนึ่งตัวของความภูมิใจฟาร์ม RF ของเรา Mochino Goldenchild ครับ ไหนดูซิแต่ละตัวนิ่งเหลือเกิน นี่ จับเองเลย เฮ้ยเอาหน้ามาหน่อย นี่นะครับ ตื่นแล้ว Mochino Goldenchild สีใหม่ล่าสุดของสาย albino ครับ เจอกันวันนี้สองทุ่มตรงนะครับ กลุ่มไลน์ RF Reptile Factory หก มาประมูลกันเยอะๆ ใครมีอะไรมาพูดคุยกันได้ครับ เจอกันนะครับ เอ๊ะแล้วจะกดตัดยังไงอะไม่มีเอาว่างก่อน แล้วก็กดตัด